เรื่องจีวนาคาตอนที่สตอนเมื่อดอกฮักบานเขียนบทโดยฮัทธุนามณีวงศ์สีมรกตเทวีกลับมาจากโลกมนุษย์ในครั้งนี้ก็เปลี่ยนแปลงตัวเองไปหลายบบวาจะแมนการเว้าจา,าท่าทีการไปการมากะโบคือเกาจากวาดทรงนางพญานาคที่เข็งขึง ยึดถือกฎแห่งเมืองบาดาลยึดถือการบำเพ็ญเพียงเปลี่ยนลักเอาเต่ใจเอาเต่อำนาจเป็ียนใหญ่มาบัดนี้เว้าหยั่งกระยิ้มเว้าหยั่งกระหัวเรื่องธรรมดาเมื่อมาเว้าให้นางฟังก็จะกลายมาเป็นเรื่องตลกในทันทีนกักโตใดเฮ็ดผิดกฎของเมืองบาดาลก็ยกโทษอภัยให้ บ่คือแต่ก่อนที่สั่งลงโทษอย่างเดียวเบาภัยนักที่ฮับไซนางต่างก็ตกใจและต่างก็พากันเกิดข้อสงสัยว่าเกิดอย่างขึ้นกับนางเป็นอย่างนางจึงเปลี่ยนไปได้เพียงนี้ในตลอดระยะเวลาพันกว่าปีที่นางเกิดมาบ่มีผู้ใดเคยเห็นนางยิ้มจักเทือ มาบัดนี้นางพัดมายืนยิ้มอยู่ผู้เดียวหน้าแวนวิเศษอยู่ตลอดมือตลอดคืนมรกตเทวีกินบไดานอนบอหลับเพราะคำเบ้าของมนุษย์น้อยผู้นั้นมันเฮ็ดให้หัวใจของนางเต้นแหงตุบๆอยู่ตลอดเวลาหายใจเข้าก็เปลี่ยนมนุษย์ผู้นั้น หายใจออกก็เป็นมนุษย์ผู้นั้นมรกเทวีจมในใจกับตัวเองอยู่ต่อหน้าแวนพิเศษว่าโอ้ยนี่แมนโบที่เขาวา่าความสุขทางใจเคยได้ยินเตโบเคยได้สัมผัสจากเธอบาทมาถือกับตัวเองแล้วนั่งอยู่บนเกาจนุนโบได้เนาะมรกเทวีเอ้ยเป็นอย่างคือมาคิดหอดเขาแท้ เป็นอย่างหอยยิ้มมนุษย์ผู้นั้นมันคือฝังใจเฮาแท้เป็นอย่างคือ,อยากฟังมนุษย์ผู้นั้นเป่าใบไ,ไม้อีกมนุษย์ผู้นั้นสิหูบอว่ามีพญานักตัวหนึ่งสิบาตายย้อนลาวเวนวิเศษบอกขน้อยได้ว่าขนอา้ขนอยควรเห็ดแนวใดขน้อยเป็นอย่างขน้อยบอกเคยเป็นแบบนี้มาก่อนขน้อยสิขึ้นไปให้คำตอบเท้ามนุษย์น้อยผู้นั้นแบบใดดีด มอลกเทวี TV นั่งตั้งคำถามกับตัวเองอยู่โตนาเวนวิเศษผู้เดียวมอลกเทวี TV เก็บความตื่นเต้นของตนเองไว้บ่ไดดจึงบ้โหสีเห็ดยังบุดหนึ่งแปลงกายเป็นปากวนบุดหนึ่งแปลงกายเป็นเตาบุดหนึ่งแปลงกายเป็นแค่เกือบสิบเป็นสัตว์ได้ทุกชนิดในใตน้น้ำที่เป็นแบบนี้ก็ย้อนคำตอบของมนุษย์น้อยผู้นั้น ดังอยู่ในหูนางตลอดเวลาบัวาสิเฮ็ดอย่างสินัง่งสินอนสิกิ่นสิยืนคำบอกหักจากมนุษย์น้อยผู้นั้นเขียงหูนางไปคือกับลมหายใจของนางเลยเบาไพ่ที่ฮับไซนางมรกตเทวีที่ใกล้ซิดกับนางมรกตเทวีมีสองคนคือนางจำปีและนางจำป่าเห็นอาการนางเป็นแบบนี้ มาสามสีมือแล้วจึงตัดสินใจย่างเข้าไปถามนางจำปาเกา่าเจ้าเมมื่อนี้เจ้าโบเข้าทำบำเพ็ญวาถ้าซีเข้าไปพวกเฮาทั้งสองจีไปจัดบอลน,นางสมาธิให้มรกเทวีกาวบอพวกเจ้าซีเฮ็ดย่างซีไปใส่กับไปรถเดอ้อซีขึ้นไปเที่ยวไปลิ้นโลกมนุษย์กระได ค่อยอนุญาตให้ทั้งสองตกใจแหงเพราะมรกตทวีบอเคยเป็นแบบนี้มาก่อนจังตอบพร้อมกันว่าฮะห,หูข้าน้อยสองคนบอได้ฟาดไปตีเมื่อกี้เจ้าเมย์ฮับสั่งเมื่อกี้มันเป็นความจริงว่ามรกตทวีลกาวบอดอกหูพวกเจ้าทั้งสองคนบอได้ฟาดไปค่อยฮับสั่งแนวนั้นแท้ ทุกคำที่ค่อยเว้าเมื่อกี้คือความจริงหรือพวกเจ้าสองคนบ่อยากไปจำปีจำปาก่า 9, ยากไปจำป่าเออเจ้าแม่มรกตทีวีมีอย่างกวาวมาเอเออาอาอ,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 อยู่นั่นแหละจำป่าเก่าย่าหาว่าขขา้อยซอกหูซอกเห็นเรื่องเจ้าแม่เลยเดอ้อที่ถามก็ยอ้อนเพราะว่าเปลี่ยนห่วงและเคาลบนับถือ คือตั้งแต่เจ้าเมกลับมาจากโลกมนุษย์ในเธอนี้เจ้าเม่เปลี่ยนไปหลายเนาะยิ้มผู้เดียวว้าวผู้เดียวใจโบยู่กับเนื้อกับโตัวขน้อยเลยอยาฮู้วามันเกิดอย่างขึ้นกับเจ้าเมมรกตเทวีตกใจสุกันตาเทวีค่อยแสดงอาการออกป่านนั้นพุนหวาจำปีนี่เจ้าเมโบหูตัวเมื่อกี้ก็เปลงกายเป็นสัต์นั้นสัตว์นี้ จนขน้อยสองคนเวียนหัวนำไปหมดซ้ำยังโบพอจังเว้าซื้อไผ่กระโบฮู้มนุษย์น้อยมนุษย์น้อยอยู่มดมืออาการแบบนี้ขน้อยเคยเห็นแต่นางไอเดอร์ตอนเรามีความฮักกับเท้าผ่าแดงจจำปากเกาตอนขึ้นไปโลกมนุษย์เจ้าเมโบได้กินมากไหมอยู่ในปาตี้ขน้อยไปได้ยินพวกนากมันโศกกันว่ายูภูมรโกมลกฏมีมากไหมเป็นพิษหลายสนิ มรกตเทวีเกาโบค่อยกะเปลี่ยนคือเกาโบมีอย่างเปลีป่ยนแปลงและค่อยโบได้กิ่นมากไหมอย่างทั้งสิ้นพวกเจ้าทั้งสองคนคิดไปหลายโพดีจำปีจำป่าเกาโบอบอให้พวกขาน้อยคิดหลายได้จังใดอยู่บอ,อยู่กนังลมกับแวนอยู่คนเดียวแล้วก็ยิ้มอยู่คนเดียวเจ้าเมย์โบเคยเปลี่ยนแบบนี้มาก่อนเอ๊หรือว่าเจ้าเมย์กำลังมีความหัก มรกตเทวีโมโหอขึ้นและกาวาค่อยขอสั่งให้เจ้าทั้งสองคนไปกักตัวเองอยู่ในถ้ำมรกตเป็นเวลาเก้าวันเก้าคืนจำปีจำป่าอ้าวขน้อยส่งคนเว้าอย่างพิษมรกตเทวีกาวบอต้องถามเหตุผลค่อยสั่งก็ต้องปฏิบัติตามในขณะที่มรกตเทวีพวมออกคำสั่งลงโทษจำปีและจำป่าอยู่นั้น ก็ปรากฏว่ามีเสียงเป่าใบไม้ดังขึ้นอยู่ทงหน้าน้ำอีกเป็นเทือที่สามพอเตได้ยินเสียงนั้นหัวใจของนางมรกตเทวีโกโบยูกับเนื้อกับตัวกระวนกระว,วายไปหมดมรกตเทวีเกาจำปีจำป่าคอยควรเฮ็ดแนวใดดีมันกลับมาอีกแล้วมันมาอีกแล้วจำปีจำป่าตกใจเทือที่สองจำป่าเกาเจ้าแม่เจ้าแม่เป็นยัง เม่นผู้ใดมาเจ้าเมียานอย่างเจ้าเมียนเสียงปีนั้นว,ว่ามลกฏทวีมนุษย์มนุษย์น้อยผู้นั้นลาสซมาเอาคำตอบจากคอยจำปีเกา่าคำตอบอย่างข้าน้อยงงข้าน้อยงงไปหมดแล้วโบหูเรืองเลยมลกฏทวีเกา่าคอยโบหูสีอธิบายจังใดมันมืดไปหมดเปดด้านโบหูสีเริ่มจังใดดีจำปีเกา่า บอหุือบอลเลิมก็เอาบอนสรุปเลยเจ้าแม่มรกฏเทวีเก่าลาวซีมาขอให้ค่อยไปเป็นเมียจำปีจำปาฮะตกใจเป็นเทือที่สามและตอบพร้อมกันว่าตายแล้วตายแล้ว,ลวเจ้าแม่กำลังซีมีผัวเป็นมนุษย์ลาวเมียนไผ่อายุเท่าใดลูกเต้าเลาไผ่หน้าตาเป็นจังใดมรกฏเทวีเกา่าเท้ามนุษย์ผู้นั้นมีซีวาเท้าโสม เป็นมอยาพื้นเมืองประจำหมู่บ้านอายุได้สาวปีโบฮูวแมนลูกเต้าลาภัยจำปีจำปาตกใจเป็นเทธอที่สามฮะอายุสาวปีตายตาย,ตาย,ตายกระเดะมรกตเทวีเก่าภัยกระเดะจำป่าเออขน้อยว่ามนุษย์น้อยผู้นั้นน่ะคือมากระเดะแท้ยังน้อยยังนุ่มมามักผู้สาวเท้ามรกตเทวี ไ่เท้าจำปาเออขน้อยว่าพิดขน้อยสมควรตายเจ้าแม่คือขน้อยอยากอธิบายว่าอายุห่างก,กันกับเจ้าแม่ตั้งหลายห้อยปีแล้วสิปะคองหักกันได้จังใดบัวได้หมายความว่าเจ้าแม่เป็นสาวเท้ามรกตเทวีเกา่าพอมาช่วยกันคิดว่าค่อยควรเฮ็ดจังใดดีจำปีเกา่าขึ้นไปเลยเจ้าแม่ไปตอบฮักเท้ามนุษย์น้อยเลย โอกาสมักจะบ่มีเป็นครั้งที่สองมรกตเทวีเก่าวิิไปตอบฮักลราจังใดจะเริ่มจังใดดีและอีกอย่างคอยบอได้มักเรานางนาคีผู้ยิ่งใหญ่คือคอยนี่วาสิฮูจักกับความหักคอยบอฮูจักดอกความหักนะในใจคอยฮูจักเตการบำเพ็ญภาวนาสร้างบุญสร้างกุศลให้ตัวเองและกับบรรดานาคนาคีทั้งปวงเท่านั้น มรกเทวี TV ตอบคำถามกลุ่มกันข้ามกับความรู้สึกของตัวเองที่เป็นอยู่ในตอนนี้จำปีเก่าเอาสันซีมาคิดยากยังถ้าเจ้าเมบโบมักก็ขึ้นไปบอกลาแล้วมะเท่านี้ก็จบเรื่องแล้วถ้าเรายังดื้อยู่บอยอมจบก็ฝากบอกเลาาในว่ายังมีนาทเท้าสองตัวอยู่บาดานแห่งนี้สนใจโซดมาลมได้มรกเทวีเก่า ไปไปไปกักขังตัวอยู่ในถ้ำเดียวนี้จำปีจำป่าโดยขน้อยมรกตเทวีตัดสินใจแปลงกายเป็นป่ากวนขึ้นไปยังโลกมนุษย์เพื่อให้คำตอบกับเท้าโสมแต่การขึ้นไปยังโลกมนุษย์ของมรกตเทวีในเทือนี้บโบโซกดีคือเทือผ่านมาเพราะว่ามีชสาบ้านผู้สายหูพางใหญ่ยยสูง จำนวนห้าคนได้ลงมาหาป่าอยู่ในวังมรกตแล้วบังเอิญเห็นป่ากวนขนาดใหญ่ผิดปกติกำลังลอยออกจากหูทํำในพื้นนำ้ำายผู้หนึ่งส่เหวานปกเอาป่ากวนตัวนั้นแล้วายอีผู้หนึ่งโกไซานาที่มีลูกนาปลายแหลมคมเห็ดด้วยทองแดงยิงใส่ก่างคลองของป่ากวนตัวนั้นจนซอด มรกตเทวีพยายามสิดินหนีออกจากเหยอย่างสุดความสามารถเตกะดินสำใดกระดินบอลุดเพราะนางได้ฮับบาดเจ็บอย่างหุนแหงจากลูกหน้าที่เฮ็ดด้วยทองแดงพญานาคย่านทองแดงมนุษย์หาป่าผู้หนึ่งเว้าขึ้นปาโทสู่มาเบิงแม่ ปากวัตัวนี้คือมายญยแท้ตั้งเต่เกิดมาจนเท่ากูหาก็เห็นเทธอเดียวนี้ละแล้วมนุษย์อีผู้หนึ่งก็ตอบกลับมาว่าใส่ใส่เบึงแดโอ้แมนแท้ได้มือแรงเฮ็ดลาบปากวรกินเนาะเว้ามาแล้วน้ำลายไหลมนุษย์อีกผู้หนึ่งเว้าขึ้นว่าเมื่อไปพากันกลับซาแรงแล้วได้นี่ บึดหนึ่งเต่าเว้นตกดินมันสียากใดมนุษย์หาป่าทั้ง้าได้ทอดลูกหน้าทองแดงออกจากท้องปากกวนแล้วแก้เสื้อหุอห้มหอปากกวนเอาไว้แล้วกลับคืนเมื่อบ้านติดตามเรื่องจีวรนาะคาะตอนต่อไปได้ที่ช่องยูนิชแนลโดยการกดปุ่มติดตามและกดปุ่มสันกระดิ่งไว้ขอขอบใจ